โอเคครับ
โอเคครับแม่
นี่ครับชมหน้านักกีฬาทั้งสองทีมครับสองทีมเนี่ยโคตรฟิตเลยพี่ก๊อฟนี่พี่ก๊อฟครู
นะ
supporter มาดูอยู่นะ
พี่ก๊อฟบอกว่ายอมใจอะนะ
ยอมใจเลย
ยอมใจทั้งสองทีมจริง โอ้โห
<laughs> จริงนะเออตามเชียร์น้องพลังจิตครับโอ้โห โอ้นี่นี่จุดโทษ อะไรเนี่ยจุดโทษไปจบรักทั้งคู่นะยังอยู่กับผมเช่นเดิมนะครับหนุ่ยสักรินแล้วก็พี่ดีมซามู
ครับ
คาปูชิโน่ Sport ครับ วันนี้นี่ต้องขอบคุณทางสนามพีเจ Sport คลับจังหวัดสมุทรปราการด้วยนะครับที่ให้พวกเราได้ใช้สถานที่นะครับในการจัดการแข่งขัน FC น้องป๊อปแม่ค้าหมูปิ้งมันรวมกว่า สี่แสน บาทครับ
ครับผมแม่
วันนี้เนี่ยแชมป์นี่ สามแสน บาทครับนี่ใครชนะ สามแสน สามแสน ทันทีเลย
ครับรับไปเลยครับแม่ที่สองนี่รับไปห้าหมื่นบาท
นะครับ ครับ
โอ้นะฮะ
อันดับสองห้าหมื่นครับอันดับสามรุ่มรับไปแล้วเนาะอ๋อ อ๋อที่มาขายเจ็ดสิบเก้าบาทต่อแพ็คนี่นะ
นะ อ่ะนี่ขายดีด้วย
อ๋อขายดีด้วยก็ขายดีสิครับไม่ให้เจ้าอื่นเขาเข้ามาขายมันจะไปขาย ไม่ดีได้ยังไงเฮ้ย
แล้วโอ้โห
อ่าโอ้โหซัดด้วยขวาครับตรงนี้ได้ลุ้นเลยครับ โอ้โหธีรพัฒน์เปิดเกมมาก็บุกเข้าใส่เลยครับนี่ครับโค้ชโด่งกำลังจะลงแล้วครับตอนนี้ <laughs> ว่า นี่ถ้าโค้ชโด่งยิงเข้านี่มีอัดฉีดมาสามขวดนะโค้ชโด่งนะ
วราวิน
นี่ครับ ว้าว
ปาดเข้ากลางมาแล้วใส่ซ้ายโอ้โห แล้วก็
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แบบแม่
เกือบจะเข้าประตูเออ
โอ้โห
เพราะแต่ว่าน่าจะเป็นเกงน่าจะเป็นเกงน้ำเงินหรือเปล่าสวีเดนนะ
อะไรนะ
สวีเดนมันต้องเป็นเหลืองน้ำเงินพี่
แล้วสีสีสีเหลืองนี่ใครวะ
อันนี้มันเหลืองดำ ดอร์ทมุนด์เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ดอทโอ้ยดอร์ทมุนด์แม่ง
เดี๋ยว ยูโร
ดอร์ทมุนด์แม่งอ่อน
ยูโร มาดูครับบอลทางด้านขวาของ ธีรพัฒน์เอาแล้วตัดมาน้องนาวินโอ้โหพลังจิตใส่ขวาไม่โดนจังหวะนี้ครับบอลออกข้างไปครับ <laughs> ได้แชมป์ตอนนี้ได้นอนตอนไหนกลางเต็นท์นอนสนามก่อนเขาจะกลับครับ
เออใช่เฮ้ยหนึ่งศูนย์โอ้โห ห้าเล่มห้าแล้วก็ห้าเล่มครับโอ้โหเป็นพลังจิต
เป็นใครไปไม่ได้
พลังจิตเปลี่ยนพิทักษ์ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วครับ
โอ้โห
โอ้โหคำถามมาอยู่เรื่อยนะ
ผมเห็นผมเห็นพวกผมตอบได้เลย
ตอบได้เลย
ไม่ต้องพูดชื่อเลย
เออรู้เลยใครถามใช่ไหม
จะใช่เลย
<laughs> เอฟ ซี นาฮู้ครับนาฮู้นี่นาฮู้ฟินฟ้า
พัด แล้วก็ตัดมาครับทางด้าน น้องนาวินอามาตี้ไหลใส่ซ้ายเรียบ
เรียบ
โล
อานนท์ชัยลือกำลังครับโอ้โหยิงสองนัดติดเลยครับ โอ้ตรงนี้เนี่ยเป็นสอง ประตูต่อศูนย์นะครับ ลูกแรกนี่เป็นทางด้านของพลังจิตนะ
อืมโอ้โหนี่ครับมาดูกันต่อครับตอนที่สาม
โอ้โห พี่นึกช้าไป
เออกู
พี่นึกช้าไป
ผมเพิ่งรู้พี่
ก็ไปด้วยกันเนี่ยพี่อยู่สนามสองไง
ใช่
เออ
อ้าว
เรียบ มาแล้วหนึ่งเฮ้ยโอ้โหเจ็บว่ะ
เดี๋ยวไปสักครู่
เดี๋ยวดู
ฟาวหรือเปล่า
ฟาวก่อนหรือเปล่าหรือว่ามีหรือว่าเป็นสกอร์หรือยังไง
หรือยังไงผู้ตัดสิน อ๋อได้ประตูครับ อ้าวขอดู วี อาร์ ครับทางด้าน เออมีมีการทำฟาวล์เกิดขึ้นหรือเปล่าครับทางด้านน้องนาวินอมตี้ไลเอ็กฮาเลมครับขอดู วี อาร์ ว่ามีการทำฟาวล์เกิดขึ้นหรือเปล่าครับในจังหวะก่อนที่จะได้ประตูอะ โคตรโด่งไง
เออ ไม่เนี่ยพี่สิทธิคุณเนี่ย
โอเคครับมาดูครับ วี อาร์ ครับจังหวะนี้ครับมา
ขี้เมาลาดพร้าวไง
พิจารณาลูกนี้นะครับ ให้เป็นประตูนะครับ เพราะว่าลูกนี้ฝ่ายรุกถึงบอลก่อนนะครับ
โอเคครับผมมา
อ่านี่ครับ ก็วินิจฉัยออกมานะครับ
ไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับทางด้าน ธีรพัฒน์น้องมาวินเอ็กวัยรุ่นเจซูนะ
เฮ้ยหนึ่งต่อสองแล้วมีเวลาด้วยพี่ดิม นะ
ครับผม เขาบอกว่าสี่ร้อยกว่าคนผมว่าต้องมีใครหลับคาไรบ้างล่ะครับ นะฮะมีครับเดี๋ยวจะหลับคาไม้ด้วยฮะ <laughs> อ่ะมาดูกันต่อครับบอลของทางด้านน้องนาวินครับออกมาทางขวาจังหวะนี้โยกเข้ากลางมาน้องนาวิน ว่าใส่ซ้ายลูกนี้ก็เข้ามือผู้รักษาประตูแล้วเจ็บอีกแล้วครับแม่
หนึ่งพันบาทกูว่าไม่ได้เสียตังค์หรอกครับ
โอ้โหอาดัม อาดัมบอกว่า อ่ะมาดูครับบอลของน้องนาวินโอ้โห มาใส่ขวาเมื่อสักครู่ครับโด่งข้ามคานออกหลังไป
เก็บเครื่องไม่ใช่หรอกฝนมันตกนะพี่แม็กซ์นะ ขออภัยด้วยนะครับ อยู่คู่กับพี่ปาล์มเลยพี่ปาล์มวาทาลูกหนังพอดีเลย
แล้ว โอ้โหนอกเขตครับแม่
ยังไม่มาเลยครับตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้จิบเลย
พี่เจยิงเข้าให้อีกพันเป็นสองพันเอาจากอดัมครับ
<laughs> นี่พี่แม็กบอกว่าเครื่องดับแต่ยังอยู่ <laughs> โอ้ยแต่ไม่ อากาศไม่เป็นใจเลย
แล้วโอ้โห
โอ้โห
แม่ปั่นลูกนี้ครับโด่งข้ามคานออกหลังไปแล้วขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นเลยครับทางด้านน้องนาวินอมตะโยกใส่สับสับแล้วไปบิดกลับมาย้อนกลับมาตั้งกำไรครับตรงกลางจังหวะนี้แต่บิดแล้วใส่ซ้ายชันแลบแล้วแตะ แล้วก็โอ้โห
ยังขึ้นนำ เอ่อเพิ่มไม่ได้หรือว่ายังตีเสมอไม่ได้ครับยังไม่มีขยับนะครับสกอร์ อะไรวะเนี่ยดอร์ทมุนด์นำสองนะ
ทำเลเวลทำเลเวอร์อยู่
นำเลเวอร์อยู่เอ่อ
อะไรวะดอทมูลนำสองหนึ่ง
ว่ามอร์นิ่งครับพี่ปามาทะลุหนัง ไหนพี่ปามาดูก่อนเนี่ย ไหนวะเนี่ยไม่เห็นมีพี่ปานะ มีเห็นพี่แม็กโยนเหรียญนะเออนี่พี่แม็กโยนเหรียญมาดูอยู่
ใช่มีแต่นัทณัฐพรนะ
ครับณัฐพรศรีมา
ครับนี่มาดูครับไอ้หนุ่มพลังจิตพลังจิตให้ติดพลังจิตบิดแล้วไหลบอลอยู่ทางด้านซ้ายแล้วใส่ซ้ายเลี้ยว
เฮ้ย
ล
ลงไปแล้วยิงเลยครับทางด้านของอัตพรและปานแก้วครับนี่เป็นการสัมผัสบอลครั้งแรกเลยนะครับที่เจ้าตัวถูกส่งลงไปในช่วงตรงนี้เนี่ยว่าในสนามใช้เวลาไม่เยอะเลยครับเพียงแค่ประมาณสองนาทีเท่านั้นนะครับอัตพรและปานแก้ว ใส่สกอร์ที่สามให้กับทีมขึ้นนำเป็นสามประตูจะดื่นแค่ไหนนะครับยังมีเกมกันนะให้สนุกสนุกให้ได้ติดตามรับชมกันตลอดนะครับดูจังหวะนี้ก่อนครับลุยมาในกรอบขอโทษพลิกเข้าซ้ายพลังจิตยิงชนเสาโอ้โห
โอ้ยโอ้โห แล้วเอาตัดมาในวันนี้แม่ยังตัดมาได้ครับธนธีรพัฒน์แล้ว ออกหลังไปอะ
นี่ครับมาแล้วครับ พัฒนา ตอนนี้นี่เอาเฟยตกรอบไหนครับโอ้เอาเอาเฟยตกไปแล้วตั้งตั้งนานแล้วนะเอาเฟยเดี๋ยวนะขอดูก่อนขอนะครับ
เป็นจุดโทษนะครับ มีการดึงกันเกิดขึ้นนะครับ
เกินครับในคู่ชิง
นี่ครับแม่ขอบพระคุณมากครับแม่
เฮ้ยโอ้โหสุดยอดเลย
สำหรับธีรพัฒน์น้องมาวินเอ็กวัยรุ่นเจซูสครับน่
เออ นี่คือสปิริตเลยนะ คือยังไงก็ตามพวกเขามีโอกาสที่จะไล่มาเป็น สองสาม แล้วมีโอกาสลุ้นตีเสมอด้วยนะ
ครับ
แต่เลือกที่จะเตะจุดโทษเตะออกไปให้นะครับ
โอ้โหสุดยอดครับนี่มีแต่คนชมครับแม่
จริงจริงมีแต่คนชมจริงนะขอบคุณด้วยนะขอบคุณจริงๆครับ
ขอบคุณจริงๆนะนะฮะ
โอ้อันนี้อันนี้หาคำพูดแทนคำขอบคุณ
แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันนะเป็นทางด้านน้องนาวินAMITY
นอกเหนือจากนี้ไม่ได้เลยจริง
LIGHT ครับเอาชนะทางด้านธีรพัฒน์น้องมาวินเอ็กวัยรุ่นเจซูสไปได้ครับสามประตูต่อหนึ่งครับส่งผลให้ทางด้านน้องนาวินAMITY LIGHT x HAREM เป็นแชมป์ของรายการนี้ครับคุณหนุ่ยสักลินนะ
ครับคว้าเงินรางวัล สามแสน บาทไปครองนะครับแล้วก็ทางฝั่งของธีรพัฒน์น้องมาวินเอ็กวัยรุ่นเจซุสนะครับ ตรงนี้เนี่ยถึงแม้พวกเขาจะได้รองแชมป์แต่ว่าพวกเขาครองใจแฟนบอลในไลฟ์สดแน่นอนนะครับจากจังหวะที่แสดงสปิริตอย่างสุดยอดยอดเยี่ยมจริงๆนะครับได้จุดโทษแล้วมีโอกาสที่จะลุ้นประตูที่สองเพื่อไล่มาเป็นสองต่อสาม
ครับ ครับ แฟนบอลครับที่อยู่ในสนามครับผมไม่ขออะไรมากครับขอเสียงตบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมฮะ
โอ้โห
โอ้นี่ครับสปิริตสุดยอดนะฮะ
อ่า สุดยอดจริงสุดยอดจริงครับธีรพัฒน์
ครับ
นี่ครับสุภาพบุรุษเลยครับสุภาพบุรุษคลองเตยเลยนะผมให้ฉายานี้เลยนะสุภาพบุรุษคลองเตยเลยโอ้โหถือว่า
ครับ
ถึงแม้จะได้ลุ้นไล่มาเป็น สองสาม แต่ว่า พวกเขา คือ สปิริตอะ คือไม่ช่วงชิงความได้เปรียบจากตรงนี้นะครับ โอ้โหท่านผู้ชมในไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวเพิ่งออกจากไลฟ์สดไปไหนนะครับเดี๋ยวเราจะมอบรางวัลให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ตอนนี้ขอเวลาทีมงานได้ set up สถานที่กันสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ครับได้ใจแฟนบอลจริงๆครับโอ้ธีรพัฒน์ นักกีฬาครับขยับออกจากตรงกลางสนามนิดหนึ่งครับพี่พี่ๆจากธีรพัฒน์